สุนัขแม่ลูกอ่อนกระดิกหางไม่หยุดให้แก่ผู้คนที่ผ่านไปมา เหมือนมันมีบางอย่างต้องการความช่วยเหลือจากผู้คน มีอะไรเกิดขึ้นกับมันกันแน่ ชายหนุ่มเดินเข้าไปเพื่อตรวจสอบดู เมื่อเห็นชายหนุ่มเข้ามาใกล้ๆ แม่สุนัขก็จ้องมองที่พื้นตลอด ชายหนุ่มเห็นถึงความผิดปกติ เขาจึงรีบยกก้อนหินออก ในเวลานี้แม่สุนัขก็ดูร้อนรนมาก เหมือนมีสิ่งที่สำคัญถูกฝังไว้ด้านใน ขณะที่เขายกก้อนหินออก แม่สุนัขก็เห่าหอนไม่หยุด ชายหนุ่มพยายามอยู่พักหนึ่ง แต่เขาก็ไม่พบอะไรอยู่ข้างในนั้น แม่สุนัขที่ร้อนรนก็ลงมือขุดเอง ชายหนุ่มคิดว่าน่าจะมีลูกสุนัขติดอยู่ด้านใน เขาเลยตัดสินใจช่วยแม่สุนัขขุดต่อไป เพราะสัญชาตญาณความเป็นแม่ของสุนัข ต้องเป็นห่วงลูกมากแน่นอน มันคงกังวลว่าลูกจะเป็นอันตราย แม่สุนัขพยายามอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อช่วยเหลือลูกสุนัขได้รวดเร็วขึ้น ชายหนุ่มอุ้มแม่สุนัขขึ้นมาก่อน หากแม่สุนัขไม่ระวัง อาจจะทำให้ดินถล่มลงไปทับอีกก็ได้ แต่ความเป็นแม่ทำให้มันอยู่เฉยๆไม่ได้ มันพยายามลงไปช่วยชายหนุ่ม แม้ว่าวิธีการจะไม่ถูกต้อง แต่มันพยายามใช้พละกำลังที่มีทั้งหมดเพื่อช่วยลูก ในที่สุดความพยายามก็เป็นผล ลูกสุนัขส่งเสียงร้องอยู่ใต้ดิน เสียงร้องเหมือนหวาดกลัวมาก เมื่อแม่สุนัขได้ยินเสียงร้องของลูก มันยิ่งร้อนรนมากขึ้น ลูกสุนัขถูกชายหนุ่มช่วยเหลือขึ้นมา แม่สุนัขทั้งตื่นเต้นและดีใจ มันรีบเข้าไปปลอบโยนลูก ไม่นานชายหนุ่มก็ช่วยลูกสุนัขอีกตัวขึ้นมาได้ เขาเอาลูกสุนัขไปไว้ในอ้อมกอดของแม่สุนัข ลูกสุนัขรีบกินนมด้วยความหิวโหย ใบหน้าของแม่สุนัขในตอนนี้ดูสบายใจขึ้น ขอบคุณชายหนุ่มใจดีที่ให้การช่วยเหลือลูกสุนัขได้ทันเวลา ท่านผู้ชมช่อง เอ ดี ช่วยกันคอมเมนต์ยกย่องชายหนุ่มกันเยอะๆนะครับ